หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการแบบนี้ สันนิษฐานว่าคุณอาจเป็นโรคเบาหวาน ไม่ต้องตกใจครับ เพียงแค่ตรวจหาระดับน้ำตาลในเลือด หากพบว่าเป็นเบาหวาน เพียงควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก ทานยาและฉีดยาตามที่แพทย์สั่งโดยสม่ำเสมอ ที่โรงพยาบาลสวนดอก มีทีมแพทย์และพยาบาล คอยติดตามให้สุขศึกษา เพื่อให้การควบคุมระดับน้ำตาล ไขมัน ความดันโลหิต อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยครับ
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมสมทบทุน จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้แก่ศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โทร 053 920 400 น้ำใจเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาสังคมได้